สวัสดีเพื่อนๆที่ชมคลิปวิดีโออยู่นี่นะครับ นี่ผมพาเพื่อนๆพี่ๆมาดู หอยขมยักษ์รัตนะนะครับ นี่ครับพ่อแม่พันธุ์ผมซื้อมา2ตัวเต็มกำมือครับ นี่ครับ ผมเลี้ยง20วัน พ่อแม่พันธุ์6ตัวนะครับ ผมนับดูลูกคร่าวๆแล้วได้105ตัวครับ แต่มันจะมีไซส์ใหญ่ นี่ครับ อันนี้น่าจะไซส์20วันที่มาแรกๆเลยนะครับ เกือบเท่าหอยขม โตเต็มวัยแถวทุ่งนาเรานะครับนี่ โตไวมากครับนี่20วันนะครับนี่ เทียบกับนิ้วมือผมนะครับนี่ นี่ครับถ้าเทียบกับหัวแม่มือ ใหญ่มากครับ เป็นที่น่าพอใจครับ นี่ครับ นี่ผมจะพาไปดูบ่อที่ผมเลี้ยงนะครับ นี่ครับ ผมก็จะใช้ออกซิเจนแล้วก็ เป็นต้นไอ้คล้ายๆแหนแดงนะครับเนี่ย นี่เดือนหนึ่งยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำนี่ครับนี่น้ำใส ใสแจ๋วเลยครับ นี่ครับวิธีการเลี้ยงก็ไม่ยากนะครับ นี่ครับอีกบ่อหนึ่ง อันนี้กำลังล้างบ่อครับ บ่อ1เดือน พอดีมัน ผมเอาพืชน้ำมาใส่แล้วมันติดหอยคันมาด้วยนี่ครับ นี่ครับ มันติดหอยคันมาด้วยเราต้องเอาออกนะครับมันแย่งอาหาร ของน้องหอยเรานะครับ นี่ครับ เลยจัดการจะล้างบ่อใหม่นะครับ เป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่นะครับน่าสนใจ นี่ครับเขากำลังจะไต่แล้วครับนี่